กลับบ้านกันค่ะ ทำงานตั้งแต่7 โมงเอ้ย8 โมงเช้าจนถึง3 ทุ่ม <laughs> หนักเอาเบาสู่แล้วจ้ะ กลับมาทางไหนก็ไปทางนั้นแหละเนาะ นี่ค่ะ ก็ห่างจากบ้านถ้าก็ประมาณ3 นาทีแหละค่ะ เท่ากับเวลาที่ นี่แหละค่ะ ก็เท่ากับเวลาที่ถ่ายทำเนี่ยนะคะ จากบ้านถ้าขี่รถเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเดินก็10 กว่านาที ก็เป็นเขตก่อสร้าง เขาสร้างถนนนะคะ เนี่ยเขาต้องเร่งสร้างให้เสร็จ ถึงจะมีหิมะหรืออะไรก็ช่าง เขาต้องสร้างให้เสร็จ ไม่มีคำว่าประนีประนอมนะคะ ต้องโดนปรับนะคะ ถ้าสร้างไม่เสร็จทันเวลา ก็จะมีบางที่นะเนาะที่ได้ยินว่าสร้างไม่เสร็จก็คือไม่เสร็จ <laughs> ก็คือได้บางทีอ่านข่าวนะบางที่บางสถานที่นะก็ไม่รู้ว่าที่ไหน แต่ได้ยินมาว่าสร้างไม่เสร็จก็ไม่เป็นไร แต่ที่นี่เขาสร้างไม่เสร็จเขาโดนปรับนะคะ กฎระเบียบก็คือกฎระเบียบ เนี่ยแค่1 นาทีใกล้จะถึงบ้านละถ้าขี่รถ I morse har du tvätt, vad heter den? Det ren redan i morse lite stökig. เมื่อเช้ายังเป็นคราบเป็นคราบหิมะนะคะ ไม่ได้ปัดกวาดออกแต่นี้ก็ดีขึ้น อันนี้เป็นถนนที่แบบว่า อะไรนะ ชั่วคราวนะคะ ให้ผ่านเป็นชั่วคราว ปกติในด้านขวามือนี่นะคะเป็นถนนเนี่ย เห็นแดงๆไหมคะ ต้นไม้แดงๆฟ้าๆนะคะสะพานฟ้าๆในเส้นทางเดินนะคะ ถ้ามาทางเดินก็นู่นแหละค่ะสะพานข้ามสะพานสีฟ้าสวยๆนะคะนะเห็นไหมคะสะพานสีฟ้า เข้าสต็อกโฮล์มนะคะ ฝั่งนี้ด้านขวามือ2-3 นาทีนะคะ ถ้าขี่รถ จะถึงบ้านละ พยายามถ่ายถึง3 นาที 2-3ไม่ใช่2-3 ชั่วโมง2-3 นาที ใกล้ถึงบ้านละ นะคะ3 นาทีละ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะทุกๆคน ลากันตรงสี่แยกไฟแดงนี่แหละเนาะ bye bye ค่ะเดี๋ยวเข้าบ้านละ ข้ามสี่แยกไฟแดง ไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ไปละค่ะ ก็มีคน มาปะปายนะคะ อาจจะเลิกงานหรือเดิน เดินเล่นนะคะไปละค่ะ เมื่อเช้าอันนี้ตอนเย็นนะคะกลับบ้านก็3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ3 ทุ่ม กว่า โชคดีมีความสุขนะคะทุกๆคนนอนหลับฝันดีค่ะสวัสดีค่ะ